ไปดูการถ่ายทอดความรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับน้องทหารใหม่กันบ้างนะคะ ที่ค่ายโสนบัณฑิตอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทีมส่งเสริมสุขภาพและเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายกาวิละมณฑลทหารบกที่ 33 ได้ลงพื้นที่ถ่ายทอดความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ให้แก่ทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปี 2568 ในสังกัดกองพันทหารราบที่ 5 กรมทหารราบที่ 7 ครอบคลุมตั้งแต่การประเมินอาการผู้บาดเจ็บ การปฐมพยาบาลในสถานการณ์เร่งด่วน การเคลื่อนย้ายผู้ประสบเหตุอย่างปลอดภัย ไปจนถึงการทำ CPR และการใช้งานเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ หรือเครื่อง AED ค่ะ ทหารใหม่ทุกนายได้รับการฝึกปฏิบัติจริง ภายใต้การแนะนำของวิทยากรอย่างใกล้ชิดทำให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและความมั่นใจในการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในสถานการณ์จริง ทั้งในขณะปฏิบัติหน้าที่และในชุมชน อันเป็นการยกระดับมาตรฐานการช่วยชีวิตของทหารในสังกัดกองทัพบก เพราะการช่วยเหลือที่ถูกต้องในนาทีแรกของเหตุฉุกเฉิน สามารถลดความรุนแรงของการบาดเจ็บ และเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ